ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวน สมมุ่ง Channel นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูปลาหมอเทศกันนะครับตอนนี้ผมได้เอาขึ้นจากบ่อดิน เพื่อมาให้เพื่อนๆดูครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ คือลักษณะของปลาหมอเทศนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆครับที่ผมเอาไว้เพื่อนๆมาดูนะครับ นี่คือ ปลาหมอเทศนะครับมันจะอยู่ในน้ำกร่อยนะครับ ถึงในส่วนของผมก็เป็นพื้นที่น้ำกร่อยนะครับ นี่ผมเลยคิดขึ้นมาว่าจะเอามาเพื่อนๆดูนะครับว่า น่าจะเอามาถ้าใครมีบ่อดินนะครับน่าจะเอามาเลี้ยงดูนะครับ เลี้ยงแบบหายๆกับแบบประหยัดนี่ครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเอามาปล่อยไว้ในซาลื่นในบ่อดินข้างๆบ้านนะครับ ปลาเนียนครับเป็นปลาที่เลี้ยงหายนะครับ ออกลูกหมาก มันจะอยู่ธรรมชาตินะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเราเอามา วางมาปล่อยไว้ในบ่อดินนะครับ แล้วให้กินพืชให้กินได้นะครับโดยการประหยัด เรามีได้ใส่ลงไปข้าวสุกไรครับมันก็กินได้นะครับ ก็ผมก็สังเกตพฤติกรรมมานานแล้วครับ มันเป็นปลาที่ ออกลูกเร็วนะครับ เราอย่าไปคิดได้มากนะครับเราพามาปล่อย ไว้ธรรมชาตินี่ครับเราได้กินกับยามที่เราไม่มีกับข้าวนะครับ เราได้หามากินนะครับ เราไม่ต้องไปว่างว่าเราต้องเลี้ยงให้ตัวเยอะนะครับ ไอ้นี่คือ วิธีบ้านๆของเรานะครับ เราก็เอามา ปล่อยไว้เวลาเรายามเราอดยากขึ้นมาเราอีกกินก็เราก็เอ๊ะไปทอดหรือใจวิธีได้ก็ตามนะครับไปเอามากิน ปลาพ่อเม็ดแล้วว่ามันออกลูกดีนะครับ เพื่อนๆอยากคิดว่าปลาชนิดนี้นะครับ ตัวไม่โตนะครับ แต่ถ้าว่า ถ้าว่าวายเรื่อยๆนะครับ สองเดือนสามเดือนนี้ ตัวจะโตมากนะครับ เราผมได้สังเกตแล้วว่า ความโตของมันนี่ครับมันมันจะชาไปสักนิดนะครับ เพราะสาเหตุไหนกับที่ว่ามันได้ชาเพราะว่ามันออกลูกมากนะครับ ปลาปลาปเนียนคือทางกรมประมงเขาได้เอาไปควบคุมนะครับ โดยไปทำเป็นปลาแปลงเพศนะครับ แต่ถ้าวิธีบ้านๆของเรานะครับ เราก็เอามา <coughs> มาปล่อยนะครับ ถ้าถามว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับตัวโตขนาดไหน คือก็ประมาณ ผมตีหายว่าถ้าเราใช้ในธรรมชาตินะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนี้ ความกว้างก็ประมาณสัก สักสามเซนนะครับความยาวประมาณเจ็ดเซนนะครับ กับคือความยาวของปลาเราเอามากินได้เลยนะครับ มันเกิดลูกดีนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าลูกเกิดมาก ไม่ต้องกลัวกับทุกวันนี้เราต้องสำเร็จก็ได้กับเราต้องประหยัด สำเร็จก็ได้ให้มีกินมีใช้ก็พอนะครับตอนนี้ ในท่าการแบบนี้นะครับในยุคสมัยนี้นะครับ ใครมีได้เราก็กินในนั้นครับ แต่ผมบอกเพื่อนๆว่าคนที่กินปลามากๆนะครับ สมองจะปลอดโปร่งดีนะครับการทำงานก็สมอง รีมากๆเลยนะครับ กับนี้ผมอยากให้เพื่อนๆ ถ้าอยู่พื้นที่มีบ่อว่างเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆเอาปลาหมอเทศนี่ครับไปปล่อยลองดูนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนี่ผมเอามาใส่ในในขวดโล่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ พอดีมันอมลูกอยู่ในปากนะครับ แต่ตอนนี้มันก็คลายออก กับตอนนี้ลูกก็มาอยู่ข้างนอกเลยครับผมก่อนหนังดู พฤติกรรมของมันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ประมาณ ความกว้างก็ประมาณสัก สักห้าเซนนะครับความยาวก็ประมาณสิบเซนนะครับ บางทีดูใน เราดูแบบนี้มันก็เล็กนะครับแต่จริงๆก็ไม่เล็กนะครับ นี่ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็ตกประมาณแปดตัวโลนะครับ กับนี่มันจะออกลูกนะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็นว่านี่มันตอนนี้มันคลายคลายคลาย ลูกออกมาแล้วนะครับเนี่ยจะมาอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับนี่เพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะอยู่ ถ้าว่าภาคกลางก็เขาเรียกว่าปลานิลนะครับ แต่ภาคใต้บ้านเรานี่เขาเรียกปลาหมอเทศนะครับ มันจะอยู่ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ กับนี่ครับน่าจะเลี้ยงนะครับเพื่อนๆลองเอาไปศึกษาไปทดลองเลี้ยงดูนะครับ มันไม่อยากเย็นอะไรนะครับมีได้ก็ให้กินนั่นนี่ครับธรรมชาติ ตามแต่บ้านผมนี่ครับเขานิยมเอาไปขายกันนะครับโลหนึ่งประมาณ อ่าสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาท ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างกับปลานิลแปลงเป็ดสักเท่าใดนะครับ กับตกประมาณอ่าแปดตัวโล ไม่ไม่ไม่เกินสิบตัวโลนะครับ ก็ผมว่าปลาชนิดนี้ก็ ถ้าเราถือไปแกงมันก็กินคุ้มขานะครับในครอบครัวนะครับ กับเพื่อนๆไม่ต้องไปเฮือตามกระแสนะครับนี่คือวิธีบ้านๆของครัวสมุงนะครับ อยู่กับบ้านๆอยู่กับธรรมชาตินี่ครับ ผมมีอะไรก็เอาให้เพื่อนๆไปดูกัน มาช่วยเพื่อนๆดูว่า เพื่อเพื่อนๆทุกๆคนมี บ่อดินที่ว่างเปล่านะครับผมอยากให้เพื่อนๆ เอาไปลองปล่อยดูนะครับ ไม่อยากอะไรนะครับถ้าเป็นบ่อน้ำจืดก็เพื่อนก็เกลือใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้มันปรับธรรมชาติของมันนะครับเกลือจะช่วยฆ่า เชื้อโรคด้วยนะครับ ครับนี่เพื่อนๆว่าเมื่อเดียวที่ผมเอามานี่ครับ เอามาใช้นี่ครับมันจะมาลูกมันจะอยู่ในปากนะครับ แต่ตอนนี้มันก็คลายลูกมาแล้วก็ ตัวนี้ก็ผมกล่าวว่าประมาณเป็นลูกเล็กๆก็ ประมาณ น่าจะ ไกลๆร้อยตัวนะครับ ครับนี่น่าจะไกลๆร้อยตัวนะครับเดี๋ยว พฤติกรรมของมันนี่ครับถ้าว่ามันมีศัตรูไรมารบกวนนี่ลูกมันจะวิ่งเข้าไปอยู่ในปากนะครับมันจะไปอมไว้ เมื่อตอนวางไข่ก็กันเลยครับพอวางไข่เสร็จนี่พอมันตกใจอะไรนี่ครับ อ่ามันจะอมเข้าไปอยู่ในปาก พออมเสร็จไว้ประมาณอาทิตย์นึงครับมันก็เริ่มเป็นตัวนะครับ ออกมาเวียนว่ายอยู่นอก ปากข้องข้องแม่นะครับ พอตกใจเลยปั๊บนี่มันจะวิ่งเข้าไปอยู่ในปากเหมือนเดิมนะครับ พอไม่แล้วปลานี่เลี้ยงไม่ยากนะครับ เพื่อนเพื่อนอยากคิด ว่าเลี้ยงยากนะครับเอาไปใช้วาย พอได้กินนะครับ กับนี่คือปลาหมอเทศนะครับบ้านๆ ตามภาษาคนบ้านๆของเรานะครับ กับนี้ผมก็นึกถึงเพื่อนๆนะครับถ้ามีโอกาส ในช่วงของผมเนี่ยกับมีมากนะครับ ผมก็เปิดให้เพื่อนๆมาจับไปกินกันอยู่นะครับผมไม่เปล่าๆนะครับ เราก็ช่วยเหลือเพื่อนบ้านนะครับ เพราะช่วงนี้ตั้งโรยนะครับไปตลาด ไม่สามารถติดถือของได้ได้มากเลยนี่ครับ แป๊บเดียวนิดเดียวครับได้มานิดเดียวหนึ่งร้อยบาทครับเพราะฉะนั้น เราต้องหาวิธีที่ประหยัดที่สุดนะครับ กับนี่ผมก็เน้นในด้านนี้ในฐานะ ผมเป็น ผมก็ทำคลิป YouTube เพื่อความสนุกวิชาแบบบ้านๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดู แบบจ้าๆว่าวิธีพื้นบ้าน ของเราโดยทั่วไปนี่เป็นอย่างไรนะครับ ผมเองก็ได้จัดหามาให้เพื่อนๆนะครับ ดูกันกับคือลักษณะปลาหมอเทศครับ เพื่อนๆไม่ต้องคิดนะครับว่าเราทำเป็นธุรกิจนะครับยุคนี้ เราทำแบบประหยัดให้พอได้กินได้ใช้ได้จ่ายในครอบครัวนะครับก็พอแล้วนะครับเป็นอันว่าสุดยอด สุดยอดเลยนะครับ ครับนี่คือลักษณะของปลาหมอเทศนะครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับ ครับนี่อยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ครับนี่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ